ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง A Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมสิ่งที่ไม่เหมือนใครและน่าตื่นเต้นมากๆกับรีวิว 2025 Honda Cargo Trike Camper รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Honda ที่ผสมผสานระหว่างความสะดวกสบาย ความคล่องตัวและการผจญภัยเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว มันไม่ใช่แค่ยานพาหนะแต่มันคือไลฟ์สไตล์สำหรับคนรักอิสระอย่างแท้จริงวันนี้เราจะพาไปดูทั้งดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะการขับขี่และราคาที่เปิดตัวเพื่อดูว่ารถแคมเปอร์3ล้อนี้เหมาะกับคุณหรือไม่ เริ่มจากภายนอกกันก่อน 2025 Honda Cargo Trike Camper มาพร้อมรูปลักษณ์ที่โดดเด่นทันสมัยและมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครตัวรถออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ทำให้แล่นได้ลื่นไหลทั้งในเมืองและทางไกล ด้านหน้าใช้ไฟ LED แบบ Adaptive ที่ทำหน้าที่เป็นทั้งไฟหรี่กลางวันและไฟหน้าในยามค่ำคืน ให้ลุคที่ล้ำยุคและดูมีเทคโนโลยีสูง ล้อหน้าทั้งสองมีระยะห่างที่กว้างขึ้นกว่ารุ่นก่อน ช่วยเพิ่มสมดุลและการยึดเกาะถนน ส่วนด้านหลังคือจุดไฮไลท์หลัก นั่นคือส่วนของ camper pod camper pod ที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาดโครงสร้างทำจากอลูมิเนียมน้ำหนักเบาและวัสดุคอมโพสิตเสริมความแข็งแรง มีการเคลือบผิวเพื่อกันรอยขีดข่วนและป้องกันสนิม รูปทรงโค้งเรียบช่วยให้ลู่ลมมากขึ้น แถบข้างสามารถเปิดออกเป็นหลังคาเล็กๆพร้อมหน้าต่างที่เปลี่ยนเป็นมุมพักผ่อนกลางแจ้งได้อย่างลงตัว ด้านหลังมีฝาท้ายเปิดลงได้ทำหน้าที่เป็นบันไดขึ้นและพื้นที่เก็บของในตัว เหมาะสำหรับใส่อุปกรณ์แคมป์โต๊ะเก้าอี้หรือของใช้เดินทางอื่นๆ Honda มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีได้แก่ Pearl White Graphite Grey และ Adventure Blue ซึ่งแต่ละสีให้ความรู้สึกพรีเมียมและสะอาดตา เข้าสู่ภายในห้องโดยสารแม้จะมีขนาดเล็กแต่ Honda ออกแบบพื้นที่ได้อย่างยอดเยี่ยมและใช้ประโยชน์ได้ทุกตารางนิ้ว ภายในตกแต่งแบบมินิมอลแต่ดูอบอุ่น ใช้วัสดุรักสิ่งแวดล้อมแบบสัมผัสนุ่ม พร้อมไฟ LED แบบ ambient รอบห้องเฟอร์นิเจอร์สามารถพับเก็บและปรับฟังก์ชันได้ตามต้องการ พื้นที่นอนสามารถรองรับผู้ใหญ่1คนหรือ2คนที่ชอบความกระทัดรัดเตียงสามารถพับเป็นโซฟาในตอนกลางวันได้ มีโต๊ะพับซ่อนในผนังพร้อมช่อง USB-C และแท่นชาร์จไร้สายอีกทั้งยังมีมุมครัวขนาดเล็กที่ติดตั้งเตาไฟฟ้าแบบเหนี่ยวนำ Induction Stove อ่างล้างจานพับเก็บได้และตู้เย็นขนาดเล็ก 12 โวลต์เหมาะสำหรับทำอาหารเบาๆขณะท่องเที่ยว เหนือศีรษะมีช่องเก็บของเพิ่มและมีระบบระบายอากาศพร้อมพัดลมในตัว เพื่อให้ภายในไม่อับชื้นแม้ในวันที่อากาศร้อน ไฮไลท์อีกอย่างคือหน้าจอดิจิตอล control hub สำหรับควบคุมระบบไฟแบตเตอรี่และการระบายอากาศทั้งยังเชื่อมต่อกับแอป Honda Connect เพื่อดูสถานะแบตเตอรี่และควบคุมอุณหภูมิได้จากมือถือ มีระบบเสียงบลูทูธและจอพับขนาด 15 นิ้วสำหรับดูหนังหรือใช้งานคอมพิวเตอร์ ต่อไปคือสมรรถนะการขับขี่ 2025 Honda Cargo Trike Camper ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ของ Honda ขับเคลื่อนด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 15 กิโลวัตต์ชั่วโมง และมอเตอร์ไฟฟ้าด้านหลังให้กำลัง 35 แรงม้า ซึ่งอาจดูไม่มากแต่ด้วยน้ำหนักตัวรถที่เบาทำให้ตอบสนองได้ดีและคล่องตัวมาก อัตราเร่งเรียบลื่นและแรงบิดมาเร็วเหมาะสำหรับขับในเมือง ระยะทางต่อการชาร์จเต็มอยู่ที่ประมาณ 160 กิโลเมตร หรือราว 100 ไมล์รองรับการชาร์จเร็วโดยสามารถชาร์จได้ถึง 80% ในเวลาเพียง 40 นาที ระบบเบรกยังมีการชาร์จพลังงานกลับ Regenerative Braking เพื่อช่วยยืดระยะทางเพิ่ม ระบบกันสะเทือนใหม่ปรับได้หลายระดับ ทำให้การขับขี่นุ่มนวลทั้งบนถนนเรียบและทางขรุขระ การทรงตัวมั่นคงเพราะโครงสร้าง3ล้อช่วยให้ปลอดภัยและควบคุมง่าย พวงมาลัยเบาเข้าโค้งได้ดีและมีรัศมีวงเลี้ยวแคบเหมาะกับการขับในพื้นที่จำกัด ด้านความปลอดภัย Honda จัดเต็มทั้งระบบควบคุมการทรงตัว Traction Control ระบบช่วยออกตัวบนทางชัน Hill Start Assist และระบบ Smart Rider Assist ที่ช่วยปรับแรงขับตามสภาพถนนนอกจากนี้ยังมีระบบกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์รอบคันเพื่อช่วยจอดรถอย่างปลอดภัย เรื่องความคุ้มค่าและความประหยัดนี่คือจุดเด่นที่สุดเพราะมันประหยัดกว่ารถแคมป์ขนาดใหญ่หลายเท่า สามารถจอดในที่แคบได้ง่ายไม่ต้องเสียค่าน้ำมันไม่มีไอเสียเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาน้อยมาก ราคาจำหน่ายเริ่มต้นประมาณ 1,500 ดอลลาร์หรือราว 380,000 บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและรุ่นท็อปที่มาพร้อมแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาและเทคโนโลยีเต็มรูปแบบจะอยู่ที่ประมาณ 13,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 470,000 บาท ยังมีอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมเช่นเต็นท์ด้านข้างแบตเตอรี่เสริมและชุดโซลาร์เซลล์สำหรับการเดินทางแบบ off-grid เมื่อเทียบกับความสามารถและสิ่งที่ได้ ถือว่าคุ้มค่ามากทั้งค่าไฟฟ้าต่ำไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องและค่าใช้จ่ายรายปีลดลงถึง 60% เมื่อเทียบกับรถเครื่องยนต์สันดาปทั่วไป เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่รักการเดินทางและต้องการความยืดหยุ่นสูง การขับขี่ในชีวิตจริงให้ความรู้สึกเงียบ นุ่มและสนุกเหมาะทั้งการเดินทางคนเดียวหรือคู่รักที่อยากผจญภัยในทริปสั้นๆและยาวๆพอจอดปุ๊บก็สามารถเปลี่ยนเป็นที่พักขนาดย่อมได้ทันทีพร้อมโซนพักผ่อนที่สะดวกสบายและแผงโซลาร์เซลล์ช่วยให้ใช้ชีวิต off-grid ได้อย่างแท้จริง โดยสรุปแล้ว 2025 Honda Cargo Trike Camper คือความอิสระรูปแบบใหม่ที่รวมความสะดวกความประหยัดและความสนุกในการเดินทางไว้ในคันเดียว มันเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการใช้ชีวิตแบบมินิมอลและรักธรรมชาติ Honda ทำให้เห็นว่าความสุขจากการท่องเที่ยวไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของรถ แต่อยู่ที่การออกแบบที่ชาญฉลาดและหัวใจของนักเดินทาง หากคุณกำลังมองหายานพาหนะที่ขับง่าย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและพร้อมสำหรับการเดินทางทุกเมื่อ Honda Cargo Trike Camper รุ่นนี้คือคำตอบที่ใช่แน่นอน ขอบคุณที่รับชม A Car Review อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่จะมาเปลี่ยนมุมมองการเดินทางของคุณ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า